สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็ขอขอบคุณรูปภาพ fan art จากของน้องพัสวีด้วยนะคะ รูปภาพน่ารักมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ไปอีกแล้วพี่อ้อมค่ะ
พี่เคนครับ
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน Lucky Block Monster กันค่ะ ซึ่งเจ้า Monster Lucky Block Mod ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเวอร์ชัน 1.12.2 นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะไปลองเล่นเนี่ย พี่อ้อมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะ สามารถกดเข้าไปโหลดเล่นกันได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าเราเปิดกล่อง Lucky Block เนี่ย ใครจะดวงดี ใครจะดวงร้าย ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
โอเค เดี๋ยวอ้อมลองเปิดกล่อง Lucky Block ก่อนนะเคน
ว้าวมาเลยจะมีอะไรบ้างนะ
นี่เลย เราก็เตรียมอาวุธไว้ก่อน เผื่อว่าดวงไม่ดี เจอ monster เข้า นี่เลย แล้วก็ต้องไม่ลืมถุงมือทานอส
โหดมากเลยอ้อมอย่างนี้อ้อมดีดนิ้วทีเดียวก็ไปทั้งโลกแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มันถุงมือทานอสจีนแดง
เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วพี่เคน นี่ไงใส่แล้วโอ้ดูนี่อย่างเท่เลยอ่ะ
แล้วมันทำอะไรได้อะ
ต้องลองดูปิ้ว เฮ้ย นี่มันถุงมือทานอสหรือว่าระเบิด missile เนี่ย
มันยิงไฟได้ด้วย <laughs> โอ้โหจินแดงเซินเจิ้น
<laughs> โห จับจับ
เราจะรอดไหมเนี่ย
เอาล่ะ อ้อมเปิดกล่องกันนะ
ได้เลย
ตีชึบ เอาล่ะ เฮ้ย โอ้โหยเฮ้ย
โอ้โห
นี่มันอะไรอะพี่เคน
เยอะแยะหมดเลยอะมนุษย์ต้นไม้ยักษ์
เฮ้ย นี่มันเป็นญาติกับเจ้ากรูดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากเลยกรูนหน้าตาน่ารักออก
เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ต้องเจอถุงมือทานอสนี่แน่
โอ้โหตายเลยโหดมาก
เฮ้ย ลูกต้นไม้ ตีแน่ ตีแน่ อุ้ย ถุงมือทานอสตีได้ด้วยอะ
โหดมากต่อยให้หน้าทิ่มเลยอ้อม
ตีแน่ ตีแน่ โอ้โห พี่เคน สองทีมมองเท่งเลยอะ
โอ้ดีแล้วเยอะขนาดนี้ไม่มองเท่งเราก็มองอะสิ
โอเค เรายังไม่ตายนะคะ โอ้ พี่เคน ถุงมือทานอสนี่ช่วยชีวิตเราไว้ได้เยอะเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ยิงใครนะนี่ไม่ใช่ต้นไม้
<laughs> เฮ้ยโทษ โทษ นิ้วลั่น
โอ้ยไฟติดก้นแล้วช่วยด้วย
โอเค เฮ้ย ย่าแล้ว เฮ้ย พี่เคน monster มันมาอีกแล้วอะ
เฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะบินมาได้ด้วยฮะ
เฮ้ย มันยิงไฟได้เหมือนกันเลยอะ
โอ
ตี้แน่ ตีแน่ เฮ้ยย่าแล้วย่าแล้ว
น่ากลัวนะเนี่ย
เฮ้ย เราออกไปทีนึกว่าจะตายแล้วพี่เคน
กรรมตามสนองแล้วอ้อมสมน้ำหน้ามาต่อไปตาพี่เคสแล้ว
รับรองเลยพี่เคนจะโชคดีหรือเปล่า เฮ้ย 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 เดี๋ยวยังไม่หมด ยังไม่หมดเฮ้ย
โอ้ยมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
น้ำมันหัวหน้ามันมา เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย รีบฆ่ามันก่อนพี่เคน
โอ้มีสีเขียวด้วยอะ
เฮ้ย มันน่าจะเป็นตัวบอสนะ
อย่างนี้ต้องลุมมาแล้ว
เฮ้ย ตีแน่ ตีแน่
นี่กระโดดตีตุ๊บตุ๊บ
ฟิว ฟิว เฮ้ยพี่เคนมันบินสูงมากเลยอะ
ตีไม่ถึงไงดูดิโดนยิงฟรีอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องเฮ้ยตีแน่ตีแน่
แน่จริงก็ลงมาเซ่
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายแน่ เฮ้ยพี่เคนบนหัวยังมีอีกอะ
โอ้ยยังไม่หมดสักที
โหยตื้อชะมัดเลยอะยังไม่หมดสักทีอะ
จัดการมาเลยอ้อม
โอ้โหยทำไม lucky block กล่องนี้นี่มันโหดจุงเบยอะ โอ้โหย
งั้นต่อไปตาพี่เคนแล้ว
<laughs> พี่เคนระวังนะจะออกมาเป็นอะไรอะจะดวงดีหรือว่าดวงร้าย
ได้เลย มาแล้วเอาแล้วนะฟลิป
เอาแล้วเตรียมตัว
เฮ้ยย่า
ได้อะไรอะ เฮ้ยโอ้โหย
โอ้โห อะไรเนี่ย
กองทัพหมา
โอ้เต็มเลยมีเขาด้วยช่วยด้วยว่าตกน้ำแล้ว
<laughs> เฮ้ยยังกับปีศาจหมาเลยอะ
นี่นะเจอค้อนหน่อยนี่ไงค้อนทอนี่ไงโอ้โห
โอ้โหย ดูเขี้ยวดิ
มันเยอะอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยอย่าไถพี่เคนโอ้ยใจเย็นนี่นะทุบทุบทุบ
ไหวเปล่าพี่เคนไหวเปล่า
สบายมากนี่ตายทีละตัวแล้ว
โอ้โหยพี่เคนหมายังดุเลยอะ
โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ยระวังติดเชื้อบ้านะพี่เคน
โอ้ช่วยด้วยบุนบุนบุนหายใจไม่ออกอุ้ยหน่อยแน่เจ้าหมา
เฮ้ยดูไกลๆเหมือนคางคกเลยอะเหมือนกบเลย
นั่นน่ะสิ นี่แน่ก้นแดงนี่แน่
โอ้ย
เรียบร้อยหลับสบาย
ยังจะว่ายน้ำตามไปอีกนะ
เฮ้ยมันยังมีอีกเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เคน ยังมีอีกเยอะเลยทางด้านนู้นน่ะ
อุ้ยอ้อมเห็นบอสไหมอ่ะตัวสีเข้มนั่นน่ะ
เห็นนี่มันว่ายน้ำไปหาพี่อ้ายมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตีแน่ตีแน่ต้องเจอถุงมือทานอสตี
นี่นะจริงก็มานี่นี่มาเลย
โอ้ยพี่เคนระวังนะ
เฮ้ยช่านี่ มาเรียงตัวเลยอ่ะบอสมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่โอ้โอ้เดี๋ยวโดนไถโอ้ยช่วยด้วย โอ้บอสมันโหดนะเนี่ย
โอ้โหพี่เคนโหดน่ะเฮ้ยช่วยช่วย
นี่ไง
ให้ย่าให้ย่า
เฮ้ยหมดแล้วนึกว่าจะตายซะแล้วเนี่ย
เฮ้ยต่อไปตาอ้อมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจออะไรนะเนี่ย
เฮ้ยเสียวว่าจะเปิดเป็นตัวอะไรนะ อุ้ยกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย
อุ๊ยอะไรอะอ้อม
อุ้ย นี่มันหัว skeleton นี่นะ
ได้กล่องคราฟซะงั้นน่ะ
<laughs> โอ้โหลาย skeleton ด้วยเอาไหมเอาไหมเฮ้ยท่านมันอะไรอ่ะอุ้ยสัตว์ประหลาดเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
โอ้โห เต็มเลย
<laughs> โอ
มีเขาด้วยอ่ะ
้ย โหดมากเลย
โอ้โห
เฮ้ย
สู้ๆนะอ้อมขอให้โชคดี
อุ้ยถุงมือทานอสช่วยด้วย ไม่น่ะไม่น่ะเฮ้ยลูกสมุนทานอส
โอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้น
เฮ้ย โอ้โหพี่เคนเฮ้ยมันตามไม่หยุดเลยอ่ะอุ้ยมันกัดใหญ่เลยอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินแอปเปิ้ลก่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังตามมาอีกอ่ะโอ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะโอ้ยเพียบอุ้ยมากันเป็นกองทัพเลยอ่ะ
โหอ้อมเผารากของโคนหมดเลยเนี่ย
โอ้โหระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันน่าดูเลยอ่ะ
มาต่อไปตาพี่เคนแล้วจะได้อะไรนะ
อุ้ยพุ้ยขอให้ดวงร้ายนะพี่เคนขอให้โชคร้าย
เฮ้ย จะดีเหรออ้อม รับผิดชอบร่วมกันนะ
เฮ้ยเอาดิตาใครก็ตามมันดิ
นี่ไง อ๋อโอ้พี่เคนได้เสื้อเยติอะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยพี่เคนโชคดีอ่ะ
ไหนลองเปลี่ยนสิ
เฮ้ยลองใส่ดิ
ว้าว
ว้าวโอ้โหพี่เคน
มีเขาด้วย <laughs> ตลกจังเลย
อยู่ดีๆก็มีเขาด้วย
ใส่เสื้อกับหนูอุ่นเชียวมีขนเยติด้วย
เฮ้ยไม่ได้อยู่ในเมืองหิมะนะไม่ร้อนหรอ
โอ้ยแย่แล้วเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกเลยอากาศมันร้อนขนาดนี้
เฮ้ยพี่เคนโชคดีอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้ยแต่พี่เคนรอดละตาเนี่ย
อยากเปิดได้แบบของพี่เคนจังเลยอ่ะ
อ้าวสวัสดีคุณไดโนเสาร์เราหน้าตาคล้ายๆกันนะเนี่ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เฮ้ยใครเป็นเพื่อนนายเราไปเลยฉันจะกินหญ้านี่เลยมาดู lucky block กันต่อไปดีกว่าชึบมาลุ้นกันเฮ้ยจะเปิดได้อะไรอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ได้หมวกอ่ะ อุ้ยขอลองใส่ดูก่อนนะ ชึบ ทาดาเป็นไงบ้างพี่เคน
ว้าวนั่นมันคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนนี่นะ
โอ้โห บินได้ด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ้อมอยากได้บ้างจังเลยอ่ะ
ดึงเด้งดึงเด้งดึงอุ้ยมันบินได้แบบเบาๆชั่วคราวอ่ะพี่เคน
ทานไม่ค่อยแรงหรอ
<laughs> มันเป็นใบพัด
แนะนำให้เปลี่ยนทาน
มันเป็นใบพัดอ่ะโอ้โหกากเกลื่อนมาก
โอ้
เฮ้ย
ขอเล่นบ้างดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าโชคดีก็เปิดได้เองดิ
โอ้ใจร้ายอ่ะ
แล้วดิตาพี่เคนแล้ว
ได้เลยมาแล้วนะ3 2 1ฮึบเอ้าเพนกวินน้อย
อุ้ย <laughs> อุ้ยมิสเตอร์เพนกวิน
สวัสดีครับไม่ร้อนเหรอเนี่ย
โอ้โหยมาเป็นครอบครัวเลย
เยอะ พาญาติพี่น้องมาด้วย
<laughs> น่ารักอะพี่เคน
โอ้เราเป็นพวกขั้วโลกเหนือด้วยกันใช่ไหม
มีปลาไหมอะ
โอ้ยไม่มีสิเดี๋ยวไปตกแป๊บนะ
สวัสดีครับมีปลาให้ผมกินไหมครับ
เดี๋ยวพี่เคนไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันเป็นคู่แฝดกันเปล่าเนี่ยชื่อเหมือนกันเลย <laughs> เอาล่ะนี่เลยมาลองดูอ้อมเปิดกล่องใหม่บ้างนะชึบยัยโอ้โหยมัมมี่
โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะอ้อม
เฮ้ยมันเป็นซอมบี้มัมมี่อะพี่เคน
แย่แล้ว
เฮ้ย ตีแน่ตีแน่ตีต้องเจอถุงมือทานอสอีกรอบ
โอ้โหยังไม่ตายด้วย
โอ้โหย
ญาติมาอีกแล้ว
ฉันพาลูกสมุนมาอีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ
โอ
ตีแน่ตีแน่อุ้ยตกน้ำเลยเฮ้ยแย่แล้วพี่เคนเพราะมันมาลุมแล้วอะ
้แย่แล้ว
<laughs> เฮ้ยทำไงดีอะ
สู้ๆนะอ้อมขอให้โชคด
โอ้ยนี่ดีหมวกคอปเตอร์ไม้ไผ่โชคดีเฮ้ยตีแน่จะมัมมี่เฮ้ยเป็นซอมบี้แล้วยังเป็นมัมมี่อีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินยาน้ำปลาเชงก่อนตีแน่ตีแน่ตีแน่ตีตายไปซะเฮ้ยฉันจะกินเลือดเธอเฮ้ยไม่มีทางหรอกรู้หรือเปล่าว่าฉันมีถุงมือทานอสเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กเฮ้ยโอ้โห
ี ตัวอะไรอ่ะไฟสีม่วงด้วยอ่ะ
เฮ้ยใช่ไม่รู้พี่เคนเฮ้ยสงสัยจะเป็นลูกมันนะ
มาต่อไปตาพี่เคนแล้วโหดวงจะเป็นยังไงเนี่ย
เอาล่ะ ออกมาแล้วก็กึ๋ยจะดวงดีหรือว่าดวงร้าย
ท่าทางจะดวงร้ายนะ
เอาล่ะพี่เคนจะซวยหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเฮ้ย
ฮึบเอาแล้วนะ เฮ้อเอ้ยอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อ้าวตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอพี่เค
ดอกอะไรด้วยหน้าตาพิลึกจังเลยอ่ะไหนลองเก็บสิ
หน้าตามันเหมือนจะดูดุเลยเนาะ
นั่นนะสิเฮ้ยเอาไว้ทำอะไรเนี่ยไหนลองสิฟึบ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว คุณไดโนเสาร์ตายเลย
เฮ้ย headshot ตายเลยอะ
เดี๋ยวขอโทษไม่ตั้งใจไปแล้ว
หน้าตามันเหมือนโหดเลยอะแต่ว่ามันตายง่ายมากเลยพี่เคน
นั่นนะสิ
โหง่อยมากเลยอะ เอ้ยมาดูกันซิว่าจะ lucky block หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นชิปชิปเฮ้ย อะไรอะพี่เคนไก่โฮก
โหเต็มเลย
กองทัพไก่โฮก
โอ้ขอเล่นบ้างนี่ เยอะจังเลยอะ
อุ้ยน่ารักอะพี่เคน
โอ้โหมีเป็นร้อย
โอ้โหกากเกลื่อนอีกแล้วโอ้ยเกลือเกลือเกลือล้วนๆ
โอ้แต่พี่เคนชอบเล่นนะกุ๊ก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 
อ่ะเฮ้ยพี่เคนลองเอามาตีกันดิ
ได้เลยมาศึกสงครามไก่หก
มาแล้วมาแล้วตีแน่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 
เฮ้ยจ้า อีแน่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 
เออเฮ้ยตีเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
อีแน่อีแน่อีแน่ตีด้วยไก่หก
พี่เคนตาพี่เคนเปิดแล้วนะ
ได้เลยมาฮึบ
อุ้ย
โอ้โหดาบยักษ์
โชคดีอ่ะได้ดาบยักษ์อ่ะ
แต่มันโจมตีเบามากเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนมันใหญ่แต่หน้าตา
ใหญ่แต่ skin อ่ะพี่เคน
โอ้ มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยต้องลองดูเฮ้ยไป test ก่อนเร็ว
ได้เลยไหนเดี๋ยวหาหนูทดลองกัน
นู่นไงข้างหน้า
ฮึบฮึบฮึบโอ้โหหนักด้วย อะไรจะใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยอ้าวตีไม่โดนโอ้โห
ไม่โดนไม่โดน
มันยาวแต่รูปอะ เดี๋ยวก่อนตายแน่พี่เคนตาถัดไปเนี่ยไม่น่ารอด
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมจะเปิดกล่องต่อไปนะพี่เคน
โอ้โหอาวุธไม่พร้อมอย่างแรง
เอาละจะเปิดกล่องต่อไปเย้ยโอ้โหย
เฮ้อ ปลาปิรันย่า
แล้วมันอะไรอ่ะเฮ้ยมันปลาปิรันย่าหรือเปล่าเนี่ย
มีขนที่หลังด้วย
โอ้โหมีแผงที่หลังด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันอยู่บนบกได้เหรอ
เฮ้ยมันตามมากัดถึงบนบกเลยอ่ะ
เอาตายหมดเลย น่ากลัวตัวอะไรเนี่ย
ไม่แน่ โอ้โหพี่เคนยังโหดเลยอ่ะ
สู้ๆนะอ้อมโหตัวนี้หวานหมูเลยอ่ะ
เออเฮ้ยซีแงแก่เลยอ่ะดูดิ เฮ้ย อุ้ยมันกัดเจ็บด้วยพี่เคน
อุ้ยมีบอสด้วยตัวสีน้ำเงิน
เฮ้ยแปลกอ่ะ
ตายเลยทีเดียว
โอ้โหโดนแงบด้วยอ่ะพี่เกีย เอาละหมดแล้วตาพี่เคนเปิดบ้างแล้วนะ
โอ้โหทำไมไวจังเลยเดี๋ยวก่อนจะไม่ได้เตรียมตัวเลยเนี่ยฮึบเอาแล้วนะเฮ้ยจ้า
เอาเลยเอาเลย เฮ้ย
เฮ้ยกล่องอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไหนลองใช้สิ
ลองวางดูดิพี่เคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะวางแป๊บเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหนากา
แย่แล้วมันคือกล่องเรียกนากา
เฮ้ยพี่เคนโชคดีนะ
โอ้โหงานงอกแล้วครับท่านผู้ชม
โชคดีสำลีแปะหัวนะ
นี่มาให้ตีอย่างนี้เลยเฮ้อโอ้โหไวด้วย
โอ้ยมันฉกไว้ด้วยนะ
ไอ้ดาบยาวนี่ก็ไรประโยชน์มากเลยตีไม่โดนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยชนกระเด็นเลยอ่ะ
โอ้ยดูมันกัดต้นไม้หักเลยอะ
โอ้โหยพี่เคนแล้วเข้า
โอ้ยแย่ละครับโอ้ยโดนเขมือบแล้ว
เอ้ยอย่าตายนะโหโดนลูกหลงเลยอ่ะ อุ้ยมันโหดอะพี่เคน <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แย่แล้วจะสู้ยังไงเนี่ย นี่นะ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 
ถอยก่อนถอยก่อน
นี่นะโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โหดมากเลือดเป็นลดไปนิดเดียวเอง
<laughs> อุ้ยพี่เคนอย่าตายนะไหวปะเนี่ย
โอ้ยสบายมากมันเลื้อยไม่โดนฮ่าฮ่า
ถามเฉยๆนะไม่ช่วย
มานี่นะเดี๋ยวพี่เคนจัดการเองฮึบฮึบฮึบ
โอ้โห ยาวเป็นบล็อกเลยอะ
นี่พอตีมันจะตายแล้วหางมันจะค่อยหดลงด้วยนะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
มันหดไปนิดเดียวเองพี่เคน <laughs> เฮ้ย
นี่ดูหลอดเลือดสกอน หายไป1 ใน 4 แล้ว
จะเอาถุงมือทานอยก็บอกนะ
อ้าวมันไปกัดกับปลาแล้วอ่ะ
<laughs> ไปมีเรื่องกับป๋าแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าโหนักเลงนะเนี่ยนักเลง
โอ้ยงูชอบกินปลานี่เลยจังหวะนี้นะทุบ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 
ไม่ตีหัวตีหัวตีหัว
โอ้ยทุบทุบทุบโอ้ยโดนปลากัดก้นนี่ทุบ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 
เฮ้ย เฮ้ยเร็วพี่เคนเร็วอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนโดนลุมซ้ายขวาหน้าหลังแล้ว <laughs> ช่วยด้วยโอ้ย
เฮ้ยจัดการป้าก่อนเร็ว
อุ้ยนี่ไงโอ้ดาบฟันแล้วเป็นน้ำแข็งด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนจ้าป่ะเร็วดิอุ้ย
แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
<laughs> มันเบาเบา
<laughs> มันจะตายแล้วพี่เคน
โอ้ยนี่ฟันจนนิ้วแข็งนะเนี่ย
โอ้ยเห็นไหมเนี่ยเดินลูกหลงไปด้วยเลยเอ้ยทำไมเปิดได้กล่องแบบเนี้ย
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ย
กำลังรีบฟัน
<laughs> เอ้ยให้ช่วยบอกนะ
เจ้านากาอย่าวิ่งหนีสิ
เอ้ย
นี่ไงนี่ไง
มันเตรียมโจมตีอยู่
นี่นี่นี่เนี่ยติดน้ำแล้วอ๋อนากาแพ้น้ำนี่ลงไปติดในน้ำแล้ว
นี่เอาละพี่เคนกระเด็นอีกแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นอีกนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตูดมันตีตูดมัน แล้วเข้าแล้วเข้า
ฮึบฮึบไปแล้ว อุ้ยตัวมันสั้นนิดเดียวแล้วอะ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายพี่เคน
กลายเป็นหนอนชาเขียวแล้วตอนนี้
<laughs> อุ้ยดูหน้ามันดี
นี่ไง
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยไวด้วยเลยไวด้วย
อย่าหนีนะโอ้โหเหลือแค่นี้จะตีโดนยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหนีแล้ว
พี่เคนมาแล้ว
จัดการมาเลยพี่เคน
ฮึบฮึบนี่ไงโอ้โห
โอ้
ระเบิดไปอีกท่อนแล้ว
เฮ้ยมีดาบน้ำแข็งไม่ต้องไปกลัวมัน
กลัวต้องใช้ดาบน้ำแข็งนี่แหละ
เฮ้ยไปน่ะเฮ้ยพี่เคน
ฮึบฮึบอีกนิดเดียวมิดหลอดแล้วมิดหลอดแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะพี่เคน
ฮึบฮึบฮึบมานี่เดี๋ยวนี้จะหนีไปไหนเล่า
เฮ้ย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  ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้โหพี่เคนมันจะตายแล้วมิดหลอดแล้วมิดหลอดแล้ว
ไฮชา เฮ้ยย่าเอาไปมีเรื่องกับไดโนเสาร์ด้วย
<laughs> เฮ้ยเย้
นี่ไง
โอ้มันตายแล้วพี่เคน
หลับสบายฮ่าฮ่า
ได้อะไรมา
เฮ้ยได้หัวนากา
<laughs>
เอามาทำไมเนี่ย
เอาล่ะมานี้เลยเดี๋ยวอ้อมจะเปิดโอ้เฮ้ยกล่องต่อไปเฮ้ยไม่ใช่พี่เคนยักษ์
อ้อมยักษ์ เฮ้อเดี๋ยวก่อนนะอย่าทำอะไรพี่เคนสิ
อุ้ยพี่เคนดาบเหมือนพี่เคนเลยอะ <laughs> เฮ้ยใส่ชุดเกราะอีกต่างหากเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยพี่เคนมันจำเป็นต้องทำจริงๆนะขอโทษด้วยนะ
สู้ๆนะอ้อมขอให้โชคดี เอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นญาติพี่เคนนั่นหน้าตาเหมือนกันเลย
นี่ไงถุงมือทานอส ตีโอ้โหถุงมือทานอสยังไม่อยากจะตายเลยอะ
ไม่นะพี่เคนตัวปลอม
เฮ้ย เขาจะต้องโดนเหยียบตีแน่เฮ้ยตีแน่ตีแน่เฮ้ยพี่เคนจะตายแล้ว
ตายแล้วใจร้าย
เอ้าพี่เคนตายแล้วเหรอเนี่ย
แค้นอะไรกันก็บอกกันมาตรงๆก็ได้นะ
โอ้เหลือแต่ดาบเฮ้ยเรียกลูกสมุนมาอีกแล้วเหรอโอ้ยไอตัวนี้มันยิงไฟได้อีกแล้วอ่ะ
มาบ่อยจังเลยอ่ะ
โอ้โหมากับทุกช็อตเลยอ่ะพี่เคน
เรียบร้อยสบายมากมาต่อไปตาพี่เคนแล้ว เอานะฮึบอุ้ยอะไรเนี่ยกองทัพปูเสฉวน
เฮ้ยน่ารักอะพี่เคน
อุ้ยดูดิมันเอาหมวกอัศวินมาทำเป็นกระดองด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันหนีบอะพี่เคน
นี่ไงนี่ไงนี่
อ๋อโดนปูหนีบด้วยอ่ะ
นี่ต้องเอาไปเผากินเลยฮ่าฮ่า ตัวนี้สบายมาก
หมดยังหมดยัง
เรียบร้อยแล้ว
นี่เลยนี่เลยมาดูอ้อมมั่งเดี๋ยวอ้อมจะเปิด lucky block กล่องต่อไปเฮ้ยลุ้นลุ้นเฮ้ยชึบอ่ะเฮ้ยซ้ำอ่ะ
คุ้นคุ้น
เฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้วเฮ้ยมันยิงไฟอ่ะ
อุ้ยแอบหอดนะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ตีแน่แต่ว่าตีทีเดียวตายเลยนะ
ไปซะแล้ว
เฮ้ยต้องลองยิงดู
ฮะอะไรนะ
ปิ้ว
โอ้ยยิงใส่ก้นกันทำไมเนี่ยโอ้ใจร้ายจังเลย
ลองไงว่าของเขาแรงหรือเปล่า
โอ้โหติดพิษเลยกินแอปเปิลแป๊บ
เฮ้ยเหมือนกันกินแป๊บ ฮ่าโอเคฟื้นเลือดแล้ว จัดไปเลยพี่เคน lucky block กล่องต่อไป
ทำไมตาพี่เคนไวจังเฮ้ออะไรเนี่ย
เออเฮ้ยงานนี้ไม่รอดแน่
โอ้โหแสงเลเซอร์เดี๋ยวก่อนโอ้โห
โอ้โหเยอะเยอะ
เดี๋ยวเราจะสู้ยังไงเนี่ยโอ้โหตายเอาว่า แย่แล้วซ้ายขวาด้านหลังโอ้โห
เฮ้ย ตายแน่เลยพี่เคน
เอื้อ
อ้าวเฮ้ยพี่เคนไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน
อ้า อย่าเข้ามา
ฝากที่เหลือด้วยอ้อม
อย่าเข้ามานะ เอ้ยทำไงเนี่ยพี่เคนอุ้ยดูดิมันจ้องเราคนเดียว
ลาก่อย
เฮ้ย เฮ้ยตีแน่ตีถุงมือทานอสจะช่วยได้หรือเปล่าเฮ้ยย่าแล้วพี่เคนตายแน่เลยกอหายแล้วเฮ้ย อ้า ย่าแล้วย่าแล้วโอ้โหยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะ
โอ้น่าอิจฉาจังเลยคนบินได้อะขี้โกงอะ
อุ้ยมันเยอะเกินอ่ะ โอ้โหจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย
พี่เคนโดนเต็มๆเมื่อกี้ไส้ปลิ้นเลย
เฮ้ยยามันมาแล้วพี่เคนทำไงดีอ่ะ อ้า เฮือกเฮ้ยตายแล้วอ่ะ
ตามกันมารัว
เอาล่ะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่เปิด lucky block อันต่อไปดีกว่าชึบอุ้ยได้อะไรอ่ะเหมือนแว่นตาเลยพี่เคน
ฮะเอาไว้ทำอะไรอ้อมหน้าตาพิลึกจัง
เดี๋ยวนะลองใส่ดูก่อนหุยเฮ้ยมันกลับหัว
อ้าวอ้อมทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเป็นแว่นตากลับหัว เฮ้ยเวียนหัว
เฮ้ยขอลองบ้างนี่
เฮ้ยน่ารักอะพี่เคนดูดิ
โอ้แค่คิดก็เวียนหัวแล้ว
โอ้โหเหมือนกับว่าเรายืนได้บนเพดานเลยนะเนี่ย
ไหนลองมั่งลองมั่ง
โอ้โหชีวิตกลับหัวมันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นไงบ้างพี่เคน
ไหนดูสิ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้แย่แล้วพี่เคนก็เลยตกเหวแล้ว
มันเป็นแว่นตากลับหัวพี่เคน
โอ้ยน่ากลัวมากว่ะจะอ้วก
มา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 ไปกล่องต่อไปแล้วดีกว่าพี่เคนเร็วเข้าเร็วเข้า
ได้เลยต่อไปตาพี่เคนแล้วสินะเนี่ยโอ้ยแย่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยจะได้กล่องแบบไหนจะดวงดีหรือเปล่า
อาจจะฮึบ อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ อะไรอะพี่เคน
อุ้ยนี่มันทรายนี่นะถุงทรายไว้ทำอะไรเนี่ยโรยทรายได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ลองปาทรายดูดิ
นี่ปลาใส่น้องแกะด้วยนะ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยไม่โดนนะพี่เคน
มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยอ้อม เอาไว้ไล่ยักษ์หรือเปล่า
เฮ้ย ลองปาใส่ดิ
ได้เลยมานี่มาฮึบฮึบ
เฮ้ยโอ้โห ติดมืดเลยอ่ะพี่เคน
โอ้มันเป็นอุปกรณ์ทำให้ติดมืดนี่เอง
<laughs> อุ๊ยจ้าป่ะพี่เคนดวงดีอ่ะ
เขาถึงเรียกว่าของไล่ยักษ์ยังไงล่ะไว้ไล่อ้อมนะ
เอาละมาดู lucky block ของอ้อมดีกว่าเฮ้ยเปิดได้อะไรอ่ะแมงมุม
เฮ้ยแต่บางตัวมันต่อกันด้วยนะยังตะขาบแน่
เฮ้ยพี่เคน เฮ้ยมันไม่กัดเลยอ่ะเฮ้ยต้องลองดูไม่เฮ้ยจะต่อตัวกันอยู่แล้วเฮ้ยเร็วเข้า ต้องรีบเอาถุงมือทานอสจัดการมันเฮ้ยโอ้โหย
ยิงแสงเลเซอร์ได้ด้วย
เฮ้ยมันสู้อ่ะมันปล่อยแสงเลเซอร์ได้ด้วยอ่ะ
ดุดันมากเลยสีเขียวนั่นบอสใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกินแอปเปิ้ลน้ำปลาเชงก่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะไอตัวยิงไฟได้อ่ะมันมาอีกแล้ว
โอ้โหญาติมาอีกแล้ว จะมาช่วยเพื่อนทำไมเนี่ย
โอ้ยทำไมมันโหดอย่างเงี้ย
สู้ๆนะอ้อมขอให้โชคดี
เอ้ยแล้วพี่เคมาช่วยกันหน่อยดิ
ฮ่าฮ่า เรื่องอะไรล่ะ
โอ้ยแย่แล้วเขาจะตายแล้ว เฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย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 โอ้ยเจ้าตัวแมกมาโอ้ยต่อยายอยู่ได้อ่ะ
โหมันบินได้ด้วยเนี่ยมากันเต็มเลยอะ
เฮ้ยยังเหลืออยู่อีกนี่แน่ต้องจัดการให้หมดโอ้ยนี่ถ้าไม่มีถุงมือทานอสนี่ลำบากเลยนะเนี่ย เฮ้ยข้างบนยังมาอีกอะพี่เคน
วันหลังก็ซื้อของแท้สิอ้อมจะดีดนิ้วได้
ไอ้เดี๋ยวของแท้ไม่มีมีแต่ในหนัง <laughs> เฮ้ยพี่เคนมาอีกแล้วอ่ะ
หลับสบาย
เฮ้ย หาฝนจะตกอีกแล้วอ่ะพี่เคน
โอ้โหระเบิดภูเขาเขากระท่อมอีกแล้ว มาต่อไปตาพี่เคนแล้วฮึบ
หุย ได้ลูกโป่งอ่ะ
อุ้ยแปลกจังเลยไม่ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเป่าสิ
หุยโชคดีอ่ะ
ปูดปูดอุ้ยออกมาเป็นลูกเลย
โอ้โหเหลี่ยมมาก
<laughs> อุ้ยไหนลองทุบสิ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงว้าว
หุยพี่เคน
ทุบลอกมาเป็นลูกให้เป่าได้ด้วยอ่ะ
เอากลับมาเป่าเลยอีกอ่ะ
โอ้มันเจ๋งเลยอ่ะ
ไหนลองดิไหนลองดิปูดปูดเฮ้ย พี่เคนดวงดีอ่ะ
โอ้เจ๋งอันนี้สนุกจังเลยอ่ะแปลกจัง
โหไม่เจอ monster อ่ะเขาเจอ monster ตั้งหลายรอบแล้วว่ะ
ดีแล้วพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
เอ้ยไม่เอา
ตาอ้อมแล้วนะต่อไปอ่ะ
เฮ้ยตาเขาแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
ฮ่าขอให้โชคดีนะ
เฮ้ยโอเคมาทางนี้จะเปิดกล่องต่อไปแล้วนะ นี่เลยชึบ
มาเรามาเปิดด้วยกันอ้อม
ฮะเปิดพร้อมกันเลยเหรอโอเคโอเค
ได้เลย
ได้ชึบ
ฮึบ
เฮ้ย
อ้อมยักษ์
เฮ้ยอ้อมยักษ์อีกแล้วอ่ะ
โอ้มีเคียวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำร้ายฉันสิเฮ้ยฉันคือเธอนะ เฮ้ยเธอจะเป็นใครฉันไม่สนใจหรอกฉันมันก็แค่ร่างโคลนนิ่งของเธอเท่านั้นเองแหละ
แล้วลงไปทำอะไรข้างล่างกันนะอ้อม
เฮ้ย <laughs> ติดหลุม ถ้าอย่างนั้นฉันก็จำเป็นต้องฆ่าเธอนะนี่แน่เอาเฮือกเฮ้ยลากอยเฮ้ยได้เคียวมาด้วยพี่เคน
มันน่าจะไร้ประโยชน์พอๆกับดาบพี่เคนนะเนี่ย
โอ้โหแต่ว่ามันใหญ่กว่าตัวอีกนะเนี่ย
<laughs> เอาไปทำอะไรเนี่ย
โชว์สวยๆไงเก๋ๆ เอาล่ะต่อไปมาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
ได้เลยรับคำท้า
เอาล่ะมาทางนี้เลย
ฮึบ มาแล้วอาชึบนี่โอ้โห
นี่ชึบ เฮ้ย
เกตยักษ์
เกรซยักษ์
ของเคนเกลือนะ
<laughs> เฮ้ยมันยิงลูกไฟได้ด้วยพี่เคน
โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น
เฮ้ยนี่แน่มีถุงมือทานอสเหมือนกันนี่ยิงไฟได้เหมือนกันนะ
นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งด
นี่เจ้าเกสีเฮ้ยโอ้โหฝนตกแล้วว่ะ
โอ้เจ้าเกตมันเรียกฝนมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เรียกฝนมาอย่างเดียวนะลูกสมุนมันก็มาเต็มเลย
เออแย่แล้วไดโนเสาร์มาอ้อม
โอ้ย พี่เคนระวังซอมบี้ข้างหลัง
อุ้ยแย่แล้วโอ้โหต้องรีบจัดการมันแล้วน้องม้าโดนกัดใหญ่แล้ว
เฮ้ยพี่เคนโหมันถึกมากเลยเฮ้ยจะหมดหลอดแล้วเฮ้ยช่วยตัวเองไปก่อนนะ
นี่ไงเรียบร้อยแล้วนาทิมเลย
โอ้โหพี่เคนมันมีสิงโตด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้สองลูกเมื่อกี้ยิงพี่เคนเหรอ
<laughs> โอ้โห นี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเป็น lucky block ที่โหดร้ายมากเลยอะ
โอ้โห ไม่น่ารักเลยอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ยน่ากลัว
ฮึบ
ฮึบ
อุ๊ยอะไรเนี่ย
อุ้ยได้บ่อน้ำอ่ะ
มาไว้ทำอะไรอ้อม
ในตัวนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยมีอะไรในบ่อน้ำลงไปดูดีกว่าพี่เคนไม่แน่จัดการตัวนั้นก่อน
ได้เลยอ้อมลงไปเลยนะขอให้โชคดีละ
ชิปเฮ้ย
อ้าวเปิดเครื่องอะไรขึ้นมาน่ะ
พี่เคน เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วมันเป็นเครื่องเล็กแมงป่องเฮ้อมันแบกพี่เคนไปแล้ว
อ้ายแย่แล้วมันแบกอ้อมเหมือนกัน
โอ้ยแย่แล้วมันแบกแล้วมันให้เพื่อนมาลุมฉกโอ้
เฮ้ย อ้าเฮ้ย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 โอ้ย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 
เดี๋ยว รอก่อนใจเย็นใจเย็น
ไอ้เขาจะตายแล้ว
เฮ้อเยอะมาก
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะโหดูดิ
อ้อมเรียกอะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ยแมงป่องยักษ์พี่เคน
มาแล้วพี่เคนมาช่วยแล้ว
ไอ้อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะก็เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับ Lucky Block Monster นะคะในเวอร์ชัน 1.12.2 นะคะ
อะไรจะมันขนาดนี้เนี่ย
ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย